สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ วันนี้เจจะพาพี่ๆไปดูเอเวอเรสต์จัดทรงสุลต่านกันอีกแล้วปะไปดูกันนี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะพาพี่ๆไปชมรอบคันกันก่อนค่ะ บอกเลยว่าคันนี้ดำดุค่ะ แล้วก็เป็นรุ่นยอดนิยมมากๆด้วยสำหรับพี่ๆนะคะ ที่บอกว่าเฮ้ยอยากจะได้เจ็ดที่นั่งราคากลางๆ แต่ว่าอยากจะได้แต่งจัดเต็มนะคะคันนี้ก็เรียกได้เลยว่าเป็นแนวทางนะคะ การจัดทรงสุลต่านที่เรียกได้เลยว่ารุ่นไหนนะคะ หรือว่าจะเป็นทรงไหนก็จัดแต่งทรงได้นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็นในรุ่นของสปอร์ตค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะสปอร์ตมันมี สอง รุ่นใช่ไหมแต่คันนี้คือเป็นสปอร์ตที่บวกแพ็กเกจค่ะ เป็นเขาเรียกว่าฟังก์ชันรุ่นท็อปเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ หรือว่า Adaptive Cruise Control Stop and Go รวมไปถึงค่ะสำหรับ Lane Keeping Lane Centering นะคะ ก็ให้มาในรุ่นนี้เลยค่ะนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เรียกได้เลยว่า คืออย่างที่เจสบอกว่าเอาทุกรุ่นมาแต่งได้หมดเลย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแต่งอะไรกันบ้างนั่นเองค่ะ ด้านหน้านะคะ เริ่มต้นด้วยกระจังหน้าแบบแรปเตอร์นะคะ ซึ่งจะมีในส่วนของไฟ สาม จุดนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ Ford เลย แล้วก็นี่เลยค่ะ สเกิร์ตยอดนิยมนะคะ จะเป็นของ Victor ซึ่งพี่ๆเนี่ยสามารถสั่งทำได้เลยนะ อยากจะได้ดำเงาดำด้านนะคะ สามารถจะแต่งทรงได้หมดเลยอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าทรงสุลต่านเนี่ย เขาจัดยังไงเจส <laughs> นะคะอ่ะลืมลืมนี่เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะสำหรับไฟรมดำนะคะ สามารถใช้เป็นตัวสติกเกอร์นะคะ ในการติดไฟรมดำเท่ๆแบบนี้ได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านล่างช่วงล่างล้อกันบ้างค่ะ ว่าคันนี้ ทำอะไรแล้วก็ติดตั้งอะไรกันบ้างนั่นเองค่ะ อันดับแรกเลยเนาะเราเห็นเป็นในส่วนของตัวปั๊มเบรกรุ่นใหม่งาน custom ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เรียกได้เลยว่าคือการใส่เบรกแบบนี้นะคะมันจะช่วยให้เราเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าเบรกได้ แม่นยำนะคะอย่างเช่นพี่ๆขับรถเร็วใช่ไหมคะเลือกที่จะเปลี่ยนเบรกตัวจานเบรกใหญ่ขึ้นนะคะในส่วนของปั๊มเบรกเนี่ยมือจับที่กระชับมากๆตัวนี้หก pot เลยด้วยกันนะคะไม่ว่าพี่ๆนะคะจะใช้เป็น ยี่สิบ Z ยี่สิบ Z ยี่สิบเอ็ด Z นะคะก็เรียกได้ว่าคุณสมบัติเขาเนี่ยสามารถที่จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยได้ดีเยี่ยมมากๆเลยและในส่วนของตัว แม็ก ก้านวายค่ะ <laughs> ยอดนิยมเลย แล้วก็แม็กเวกด้วยนะคะ จริงๆแล้วมีหลายยี่ห้อค่ะสำหรับในส่วนของตัวก้านวายแบบนี้นะคะ พี่ๆก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ อย่างที่ที่ที่ชอบเลยว่าอยากจะได้แนวไหนเนาะแล้วก็รวมไปถึงการสำหรับตัวยาง แบบนี้เลย เอ ที โตโย จริงๆเราสามารถเลือกได้หลายยี่ห้อเลยนะคะ ว่าอยากจะได้แบบไหนดิเซนติก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเลนโซ่นะคะ มีให้เลือกหลายยี่ห้อนะคะ แล้วแต่พี่ๆชื่นชอบเลย คันนี้นะคะอยากจะได้ความเขาเรียกว่า หนึบ คือไม่โยน ไม่โยกไม่โยนนะคะ ในในมุมของการเลี้ยวโค้งองศาต่างๆเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าโหลดแล้วเนี่ยรับรองได้เลยว่าขับและหนึบแน่นอนเลยค่ะ ชุดโหลดในส่วนของชุดโหลดเนี่ยก็จะใส่เป็นของ Profender คันนี้โหลดลงมา สอง นิ้วนั่นเองค่ะ ซุ้มล้อนะคะก็มาพร้อมกับเซตของ Victor ด้วยกันนะคะ แล้วในส่วนของนี่เลย คันนี้นะเป็นสีดำจากโรงงานเงาเงาเลยค่ะ พี่ๆอาจจะเห็นแบบสีแบบหลายๆแบบมาอันนั้นเนี่ย เป็นสีของการ wrap สติกเกอร์นะ ไม่ใช่สีจริงนะคะ สีพื้นฐานมีไม่กี่สีค่ะ ขาวดำเทาบรอนซ์นะคะ แค่นั้นเองค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นสีที่ wrap สติกเกอร์มา แล้วก็คันนี้นะคะ คือด้านท้ายเนี่ยพี่สังเกตว่าเอ๊ะ ไฟอะไรเนี่ยตรงนี้นะคะ ตัวนี้เป็นไฟบาร์เป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ เวลาเราเบรกเนี่ย มันก็จะมีตัวไฟเส้นแบบนี้โชว์ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ตัวอักษรตัวนี้นะคะ ในเรื่องของการเบรก อันนี้จะเป็นไฟหรี่เนาะ นี่เป็นไฟเบรกนะคะ ก็จะออกตัวอักษรด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ request กันได้เลยนะคะสำหรับตัวไฟบาร์ แอล อี ดี แบบนี้ค่ะ รวมไปถึงค่ะสำหรับสเกิร์ตค่ะ ก็มาพร้อมกันเลยนะคะ รอบคันของ Victor นั่นเอง เป็นไงคะ คือหล่อรอบคันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ พี่ๆบอกว่าอยากจะจัดทรงแบบไหนสอบถามได้เลย จะออฟโรดก็ได้ จะสุลต่านก็ได้ สุลต่านก็หมายถึงการโหลดเนาะ การใส่ชุดเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จัดได้ทุกทรงเลยค่ะ พี่ๆไม่ต้องกังวลนะคะ เจ๊จัดให้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ